สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำนี่นะฮะต้มเส้นตีนไก่กันนะครับ ก็วัตถุดิบก็จะมีนี่นะครับ ตีนไก่ครึ่งกิโลนะฮะล้างน้ำถูกับเกลือเอาความคาวออกให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะมีหัวไชเท้าหนึ่งหัวนะครับ หั่นไม่ต้องหนามากนะครับ ตัวรากผักชีสักสองรากนะครับผม กระเทียมจีนสามกลีบนะครับ มีลูกชิ้นหมูนะครับผม หรือจะเป็นลูกชิ้นไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะ แล้วก็จะมีนี่นะครับวุ้นเส้นวันนี้เราใช้เป็นวุ้นเส้นสดตาต้นไทรนะครับ หรือว่าจะใช้วุ้นเส้นสดตาต้นแก้วก็ได้แล้วแต่ชอบนะ อร่อยเหนียวนุ่มเหมือนกันนะครับผม ส่วน เครื่องปรุงนะครับ เอาไว้ปรุงรสก็ง่ายๆเลย อันนี้เราใช้ น้ำกระเทียมดองนะครับสามช้อนโต๊ะกับกระเทียมดองหนึ่งหัวนะครับผม แล้วก็จะมี ซีอิ๊วหวานนะครับผม ซีอิ๊วขาวเนาะซอสฝาเขียวนะครับ เกลือนิดหน่อยน้ำตาลนะครับ แค่นี้เองง่ายๆเนาะแล้วก็อาจจะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวกับต้นหอมผักชีนะครับ เวลาเสร็จแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีทำก็ง่าย ๆนะครับ อันนี้เราใช้น้ำมันเก่าจากที่เราเจียวกระเทียมนะครับตัวนี้นะครับผมเอามา เราก็จะเอาตัว ตีนไก่นะครับ มาฉ่าน้ำมันเนาะเพื่อให้หนังมันตึงนะครับ เวลาเราไปต้มเนี่ยหนังมันจะได้ไม่เละนะครับ ใช้น้ำมันเก่าจากเจียวกระเทียมนะจะได้หอมนะครับ ฉ่าแค่ให้หนังมันตึงนะครับ ไม่ต้องให้สุกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวได้ที่แล้วเราก็จะเอาน้ำมันออกแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ นี่นะครับ ฉ่าให้หนังมันตึงสีออกเหลืองๆประมาณนี้ก็พอนะครับผม เดี๋ยวเราสะเด็ดน้ำมันออกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เอา ตัวน้ำมันออกนะครับ เราก็ เทน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เร่งแก๊สนะครับผม น้ำเปล่าเราใช้ หนึ่งพันหกร้อยมิลลิลิตร นะครับ หนึ่งจุดหก ลิตรนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้น้ำเดือดนะครับผมช่วงนี้เราก็ใส่รากผักชีนะครับ ตัว กระเทียมนะไม่ต้องบุบก็ได้ใส่ไปเลยนะครับผม แล้วก็ตัว หัวไชเท้านะครับ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเรามาปรุงรสกันนะครับ นี่นะครับพอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บเราก็ใส่ น้ำกระเทียมดองไปนะครับสามช้อนโต๊ะกับกระเทียมดองไปหนึ่งหัวนะครับ เกลือเศษหนึ่งส่วนสามช้อนนะครับช้อนโต๊ะนะครับผม ซอสฝาเขียวนะครับหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วหวานนะครับผมสองช้อน นี่นะครับต้มเส้นก็จะให้สีออกแบบ ประมาณนี้นะครับคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับผมแต่ว่าทำง่ายกว่ามากนะเดี๋ยวพวกฟองข้างหน้านะครับเราก็ช้อนพยายามช้อนออกเนาะเพื่อให้น้ำมันใสนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าไง ปล่อยนะครับเคี่ยวด้วยไฟอ่อนสักประมาณสี่สิบนาทีนะให้ตีนไก่มันนุ่มกับตัวหัวไชเท้ามันสุกนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติความหวานเพิ่มน้ำตาลอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าขาดเหลืออะไรก็มาปรุงหลังจากนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวอีกสี่สิบนาทีเรามาดูกันนะครับช่วงนี้ก็ลดมาเป็นไฟอ่อนนะครับผมค่อยๆเคี่ยวนะฮะ ปิดฝาสักหน่อยนะครับขาไก่จะได้นุ่มนะครับผม นี่นะครับเรา เคี่ยวมาได้สี่สิบนาทีนะฮะเมื่อกี้เราปิดฝาแล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะครับตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับผมก็น้ำซุปอะไรก็ได้ที่นะไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยถ้าใครชอบทานหวานนะครับอาจจะเพิ่มน้ำตาลไปอีกสักครึ่งช้อนนะครับผม แต่สำหรับเราเราว่าโอเคแล้วนะรสชาตินี้ ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอลูกชิ้น สุกนะครับแป๊บหนึ่งนะอันนี้ขาไก่ตีนไก่นุ่มแล้วนะครับผมตัวหัวไชเท้าเห็นไหมครับสุกใสแล้วนะครับ อันนี้ได้ที่แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ตัว วุ้นเส้นสดของเราลงไปนะครับใส่ตามชอบนะครับวุ้นเส้น อันนี้เรา นี่นะ ใส่ลงไปเลยของเราใส่ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับผม นะฮะแต่ถ้าใครครอบครัวใหญ่ก็อาจจะใส่วุ้นเส้นเพิ่มเข้าไปนะครับ ประมาณสักแป๊บเดียวนะครับไม่เกินห้านาทีวุ้นเส้นก็กับลูกชิ้นก็ได้ที่แล้วนะแล้วก็ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะครับช่วงนี้ก็เร่งไฟนิดนึงนะครับ ให้วุ้นเส้นมันนุ่มนะครับ เห็นไหม ตีนไก่เราเนี่ย นะคงสภาพนะครับผมไม่เละนะครับ โอเค นี่นะวุ้นเส้น ใสนุ่ม ก็เป็นอันใช้ได้นะครับผม ลูกชิ้นก็แป๊บเดียวสุกแล้วนะเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่นะครับเราตักใส่ถ้วยนะครับแล้วก็ จัดเสิร์ฟตามชอบนะครับ ครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วย ต้นหอม ผักชีนะครับ แล้วก็ กระเทียมเจียวที่เจียวไว้นะครับ นี่นะ ดีงามมากๆนะครับปรุงรสก็ง่ายๆนะครับผมพริกป่นหรือพริกขั่วนะครับผม น้ำตาล น้ำส้มนะครับแค่นี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเมนูง่ายๆอย่างต้มเส้นตีนไก่ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะครับผมถ้าใครชอบนะครับลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจวุ้นเส้นนะครับสามารถหาซื้อได้ตามแมคโครนะครับห้างสรรพสินค้าและก็ตลาดใกล้บ้านนะครับสำหรับวันนี้นะขอตัวไปทานต้มเส้นตีนไก่ก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ